วันนี้เราก็มาเก็บแครนเบอรี่ป่าอีกแล้วนะคะ คือมันเยอะมากค่ะ จับมือไม่ไหวจริงๆ หยิบมือไม่ไหวจริงๆ อันนี้เราใส่ถุงไว้สะดวกในการหิ้วไปหิ้วมาค่ะ ใส่ถังอาจจะคว่ำได้ เนี่ย ปีนี้มันดกมากค่ะ แครนเบอรี่ป่าที่ Finland ดูนะคะ สีอาจจะไม่ค่อยแดงแถวนี้อาจจะเป็นสีแบบ แดงช้ำๆ แต่มันก็ดกมีไปทั่ว ตักมือไม่ไหวค่ะ หยิบมือไม่ไหว หยิบทีละเม็ดไม่ไหวแล้ว มันดกมาก เราก็เลยเอาอุปกรณ์เสริมมาช่วยตัก ก็รู้สึกว่ามันก็จะเร็วกว่าหยิบมืออยู่นะ ดูความเยอะของเขา มันก็จะได้ขยะมาหน่อยแต่ว่า มันก็เบาแรงไปหน่อยมันก็ได้ทีละเยอะขึ้น คือมันเยอะอะค่ะ แดงไปทั่วเลยอะ เนี่ย เยอะมาก หยิบไม่ไหว มันก็ทุ่นแรงไปได้หน่อยนึง เดินดูค่ะ ความเยอะ เนี่ย สีแดงๆกองวาง โอ้ย โอ้ย กองระเนระนาด เยอะจนเลือกได้ว่าฉันจะเอาตรงไหนดี ตรงไหนสวย ตรงไหนสุก ตรงไหนงาม อุ้ยเจอน้องหนอน ตัวใหญ่เลยอะ โอ้ เนี่ย ใช่หมดเลยค่ะ แครนเบอรี่ป่า Picking cranberry in Finland เนี่ย บางหย่อมก็ลูกย้ายใหญ่ มันงามมาก เยอะจนเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน นี่ค่ะ ทุ่งกาลาปาโล ทุ่งแครนเบอรี่ เก็บกันอยู่มุมใครมุมมัน มันเยอะจนต้อง นั่งเลือกเอาว่าจะเอาตรงไหน เอาทุกเม็ดไม่ได้ค่ะมันเยอะเกินไป ตรงนี้ลูกไม่ค่อยสวย ย้ายค่ะย้าย เราเดินหาได้ว่าเราจะเอาตรงไหน มันก็มีไปทั่วแล้วค่ะ แต่เราเลือกเอาตรงไหนเราชอบ ตรงไหนลูกแข็ง แบบนี้โอเคไหมดูสิ แคนเบอรี่นะคะ คน Finland เขาเรียกว่ากาลาปาโล เป็นผลไม้ที่มีวิตามินเยอะมาก เขาจะออกช่วงนี้แหละค่ะ ช่วง อะไรนะ ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะ เขาจะสุกช่วงนี้ มีทั่วไปหมดเลยค่ะ เป็นพืชไปเลยอ่ะ เนี่ย ว่าจะเดินผ่านแล้วก็ เก็บซะหน่อย ปกติจะเอาที่สอยมาด้วย เพราะว่าเก็บมือไม่ไหวจริงมันเยอะค่ะ มันจะช้า เอาที่สอยจะได้เยอะกว่า ได้เร็วกว่า เพื่อนเราสองคนกำลังเก็บค่ะ ตรงนี้ก็เยอะ บางที่ลูกก็จะเป็นสีดำนะ แต่บางที่ก็แดง นี่ค่ะ เยอะจริงๆ จ้า <laughs> เนี่ยค่ะ อู้ยแดงอร่าม แดงไปทั่ว ยิ่งไอ้ที่เป็น จุ่มๆกันอยู่อย่างเงี้ยยิ่งดกค่ะเนี่ย ใช้ที่ตักได้เลย ว่าแล้วเราก็ไปเอาที่ตักมาก่อน มันเยอะมันเยอะ แหวกเข้าไปสิคะเยอะ เยอะค่ะ หยิบมือไม่ไหวแล้ว ไม่ทันกิน เก็บต่อค่ะเก็บต่อ แครนเบอรี่ป่า Finland